สบายดีพี่น้องเบิร์จังหวงฉนตอนนี้ปวันกล่มาโรงเรียนน,ะนี่น่แหละวันจำแจงนะ้งถึงประเด็นอาหารเพลยรน,นักเรียนเนะี่ยปวันกเ็เลยย่างเขามานั่มหาใเแ่าที่ว่ามีสทาบเพิ่นว่าไปบอกว่าเพิ่นอยู่คนเดียวท่านอยู่แถวโรงเรียนในะกล้ๆก,กันนะี่แหละไปโอเคว่าจะเจอคนเรียนบอ,อเคเพื่อนเออ,เอ,อ,เอ,อนี่สงสัยจะเป็นเขื่อนลังนี่แหละอย่างเ้ย คนก็ปิดประตูอยู่โอ้ยคนอยู่อยู่นคนอยู่อยู่ด้นคนอยู่เเเท้าเฮ้ยพอั้เฮือคนอยู่คนเดียวเจอเพื่อนเปาเบ้าบนยินเจออะไรพี่น้อเลยเปเท้าสบายดีสบายดีสบายดีอ้เห็นยังเปเท้าเห็นยัง โอ้ไม่ถา่า e ยอยู่คนเดียวบ่โอ้ยปัดดูกละดูกเตาบ่มี่บ่กโอ้ยมันอเ่งไทยสองคน่ใจห่าตออก้ี่ถูกแมามพีเดินหีมาโอ้มีมาแ<อ>ต่แวเจ้าเจ้าเจ้า,จาแล้วขออนุญาตไปถ่ายขออนุญาต่ทย่ทยคลิปได้ไปถ่ายเนอจ้าเอออนุญาตไทยคลิปร้วกามีอย่งมีมีแนวสิลมเ่ไมไไถาอันนี้ไม่ถา u u ่าอยูู่้เดียว อันดินดินตัวดินเป็นดินตัวเองบ่เนี่ยเป็นดินดินเจ้าเองบ่โอ้ป้าดูคนเดียวคือสะอาดสะอาดแท้ดูเนาะโอ้บอมีมีคน่นบ่ไอมีในหลายคนเน่ยบอกมาว่าให้คอยมาเบึงเบ่งไม่เถานะว่าจะดูจะได้จะดูคนเดียวบ่มีหลวงม่เต้านะ กันที่นห่นี่ที่นโอ้่นข้ามกับข้ามวันเดียหาพี่จังข้ามเหรโชนะอ๋อวันนี้พี่น้องกลับมาเจอเป็นตัวตวนเลยพี่น้องเจอแล้วแหละพี่น้องเนี่ยบ้าก็อยู่คนเดียวรู้ขนาดพี่น้องในแถวบ้านอยู่คนเดียวเบิ่งบ้านเคนเกี่ยงขนาดพี่น้องเองเนี่ย,เ,ยเอเอเจอแล้วอายุอยา,นนาอยุเท่าไรในแถวอายุตั้งปีอะป้าตัวน้อยก็ต้องแบ่งแต่ชิดเขาชิดเห็นว่าโอ้ ประมาณ8 80 89000เนาะโอ้ยพุนแล้วอยู่คนเดียวมาจากจักปีเลยได้ตั้งบ้านต่งางวันชมแจ้งเนี่ยสรุปแล้วเอาขอด้วยาตี่ามไม่เท่าไม่เท่าเป็นคนทางไทง้คนอีสานคุณแล้วคนอีสานอยู่อยู่จังหวัดไหนอยู่จังหวัดสระข้ามตำบลประหลานอําเภอพญาติโอ้่น้องอยู่จังหวัดสระข้ามตำบลเนี่ยก็ตำบลปะหลามตำบลปะหลามอําเภอ ป้าหลานป้าหลานอําเภออําเภอ,อ,เพ,อพยักอันเดียวกันนั่แล้วอําเภอพยักยพยักพี่น้องกันอยู่สารคามเีพี่น้องเด้ออันน้ำซื้อน้ำสกุลจอดซื่อยงังไงเก็อันชื่อเดิมนนนเป็นข้าวเหนชยวอันื้อยังเกาเอาเป็นพระทอน้องไทยนะนวลจ,จันนวลจันน้ำสกุลวงวานน้ำสกุลวงวานพี่น้องเจ้าสารคามพี่น้องเพิ่นซื้อนวลจันนวลจันน้ำสกุลเนี่ยังก็วงวานวงวานพี่น้องอยู่อําเภอพยักพี่น,อน้อง อันเคยม่าอยู่ผี่เคยเคย,เคยติดต่อหาพี่หลองบอก่า,าจักปีล่ะอัอยูา่ามามามาอยู่แต่บ่เจอพี่นลองจักปีล่ะบ่บ่ไในช่งข่าวหาบ่ห้ไผเห็นโอเป็นเหตุผลจะได้จะว่าไหนามาอยู่ฝั่งล่าเน่ะก็สิอยู่ฝั่งล่าวนี่ยมันบ่เม่นดินเอา เกิดพิษบอลเกิดพิษบอลขันอยู่เมืองไทยเหรอเขาขาดถึงจะเหิงแล้วอ้าวก็จะได้สันเดียวอันนั้นแล้วขอจัะหนีหนึ่งอ้ออายตัวเองซ้่ป่ะสิคะโอ้มันบริเวณบ้านเฮาเกิดพิษบอลก็เลยมักมาอยู่ฝั่งฝั่งเล่าอยู่ฝั่งเล่าเลรออยู่ได้แต่กี่ครับกะสาดกวนก็ได้เพิ่นเล่ากับเพิ่งเปิดงานเปิดยังกับแม่ทาวน์บริษัทต่อหาอยากพี่น้องบอ มีเอื้อยหรอกจะคนขอโทษบ่ใเพห่พู้โอ้บ่ให่บนพู้อืมเอื้อยล่นสองคนเอื้อยสองคนไอกับสองคนโอ้หมดเท่านั้นไอกับเอื้อยโอ้บอดูมดูยังสีใบถาหากินจะได้เหมือนเมื่อสหร่เม่นไผ่มาเลี้ยงอันนี้อันนี้บ่โดยอันบ่าจะคิดจากไปหาพี่น้องอยู่ฟังไทยบ่บ่ฮะ บอกอยากให้ใครเห็นบอยากให้ใคเห็นจะได้ก็จะขึ้นมาดวเนี่ยลูกเต่าลูกลูกเต่าบ่มีบอกโอ้ยลูกสองคนมันก็นเอาผัวในลูกเลยคืออยู่ฟังไถ่พูนบอกอยู่ฟังไถ่พูดนะแม่พูนแม่ก็ตายแล้วโอ้จะได้จะหัวพนะูนตายนี่ยก็โดนเด็กกับหัวตายเนาะก็บหูแล้วกับฝันเห็นเรามาหาห้ามห,หลายที่อโอ้คนสลัคามเนาะคิดว่าคนไหนครับคนสลัคามบันบันกันเนี่ย <laughs> ออายยู่ครับืนสารคามตำบลปรลาดอำเภอพยาชันบันเดียวอันนั้นอสื่อเด้อะื่อสื่อเด้อล้วนล้วนจันทล้วนจันน้าสกุลวงวาดบัดคอยคำไปเบี้ยงแกนนั่นเขาหลับจับโอ้น้าสกุลวงวาดยู่วงวาดวงวาดด้อยสารคามอำเภอ ตำบลประหลาดอำเภอพายักกันเดียตำบลประหลาดอำเภอพายักพี่น้องอันเดียวบนเดียวกันเหมืปานนี้เขากับบอดีแหละไม่เ่าคือบัเท้าอยากอยากเจอพี่น้องบอกอยากเจอบอกเ่าแก่แล่ว่าเ่าแก่แหละอยากเจอบพี่น้องนะบอกเขาถือมากบอกฮะเออขันขันเขาหูเขาถือมาหาอะไรเนาะหะฮะจักปีเดือนนี้จตกเขาเนี่ยแต่อายุทราบปายแต่อายุทราบปายปีตอนนี้ ปอนี่จากวัดจะอยู่เศ้าไปแต่ตอนนี้เก่าเข่าซิบเหรอเขาขำไปเวียนแขนขำไปเวียน,นกันแหรอเขาก็ยับยับติดคุกเรียนไปโอ้ก็ได้มาบ่า่มีใบพันธุ์้าโอ้เ้านั่นฟังกันเลยอพีนองเือฟังกันำกันเรเดสีถามาไม่เท่ากวบุญเสอก็มาถาอยากเจอพี่น้องบอก่า <c oughs> เอาจะได้บว่าเจอวัดวัดฝ่ายของชีวิตอยากเจอพี่น้องว่าให้เขาอยากให้เขาหูว่าอยากให้เขาหูว่าเออเขายังมีชีวิตอยู่สิถ้าคนมันก็เท้าหาเจ้าคนหาเจ้าจนเมื่อยคนแล้วบมเนี่ยมุ่ม่อยากให้เขามาเนี่ยเรื่องส่วนตัวลูกบ่อบ่อเขาเก่ากายน้อยเถาน้อมิตรบามิตรบามิตรบามเออเน่าเถาอยู่สิเดีมโอ้สะอาดสะอาดนี่พี่น้องเอ้อบนอยู่นี่ป้าเนี่ย ขออนุญาตทายรอบๆบบันเด้อไปแถาเด้อเาถนะเพื่อนหลังสูงๆจะขึ้นไหนบ่นี่ไปเถวใช่เพื่อนเจ้าเนี่หลังสูงจะขึ้นไหนบอกขึ้นไหนขั้นใดนะขั้นใดขึ้นไหนสบายอยู่ดีโอ้อันเพื่อนหลังนี่พายเร็อไถ่นะเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยโอ้เพื่อนพี่น้องเพื่อนอายุแปดสิบถึเก้าสิบปีพอดี พูดเก่าซิบก็กระพาเก่าซิบกางน้เออพูดแล้วโอ้ยังแข็งแห้งอยู่เนาะใครแมงข้าบ่อยโซ่นี่ครัปไปอยทางใดก็ได้แต่เรานอ้ยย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 ย้ยยยยยยียย้อยเยยยอยยยยยยเป็นยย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 ยิยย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 ่ยยยยบยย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 ายยยยยยยนเราอยูยคนเดียวยะแต่ละมื่อนเขามามาเฮือมเน เขาไม่ได้คนกระบอสหรฟังเด็กครับมีคนไปหาข่อยอยู่เลื่อนเระบอรื่องเจ้าเนี่ยเราอยู่คนเดียวแล้วว่าไปสอยเหลือแล้วเนี้ยว่าสันเราเอาอยู่แก่แล้วว่าสัสนปุก่ปุ้งด่าแม่เนี่ยชิแม่บ่อบ้านเราไปสอยเหลือแล้วเนี้ยว่าสันเดี๋ยวก็ต้อน้อยเป็นเหตุแก่ของกินของอยากเดืยดเดือดเลยเนีน่ยก็ติดตักว่ให้เด้อไม่ถาไปเอาเพราะไรเนี่ยเนี่ยลูกสิใหท ทีมงานเนี่ยเอามาส่งให้ไปบนได้เจ้าเก่าไปเจ้าเก่าไปได้ยังบอกไปวัดไปว้าได้ไรไปอาคที่วัดโอ้โอเคขออนุญาตไทยหลบหลบป่านไม่เท่าเด้อเพิ่งพี่น้องโอ้ยพวังกระดุกอยากหลังเนี่ยบ่จับบ่พี่น้องหันในวงบ่จับแล้วพี่น้องกะหู้ข้าวพวังกระตามมาแล้วก็เห็นเพิ่นดูคนเดียวที่พี่น้องดูเพื่อนดู คนเดียวนี่แล้วกับบมีหลุมเวเต่าคือว่าภวันก่อนแะล้ว่าพี่หนองคนใหญ่มันจะไทยอ่ะประมาณสี่หาสิบปีแล้วแล้วก็ขออนุญาตน้พี่นุ่ยไก่วัดพี่หนองพนประกาศทรคม <c oughs> พึ่งพี่หนองสะอาดสะอาดดีแค่ะนรับในซอย เพื่อนซานคนนี้ยูคนเดียวพี่นาะดูคนเดียวพี่เนาะกันใดสูงนี่ขึ้นโมยาขึ้น่ยาก็ไม่เท่า หย่านตะบันหกักโอ้เบิ้องบนเพลินมาคือก้นใดขึ้นสูงเลยบ,บรยิบรยายนบรยบานตอนขึ้นย่านตะมันหักมันพูอลไรพี่น้องเลยเนี่มันพูเลยก้นใดเพลินเลยก้ันไดเอ่อแต่ฉันว่าสมกันไดเพลินใหม่แล้เนี่ยได้พี่น้องดูคนเดียวสะอาดสะอาดดีพี่น้องดินตอนนี้เป็นเป็นดินพดพดดเพ,งงพ,เพิ่นแต่เพิ่นทับอิฐแต่เพิ่นข้าวแบงยังเพิ่นเละเพิ่นอ้อยอ้อยก็เอลินอ้อยยังนี่โอ้

ก็ประเทศเออใบใหม่ใบเฮ็ดก็อันหนึ่งเขาวนดงน้ำหนึ่งกินเองบ่เป็นเรับกินเองไงเลยหนึ่งกินเองอ๋อโอ้ยลูกจะไก่ขันอ๋อครับเขาครับน้ำกันพระนมาส่งหาหรือวปล่ามีอันนี้ครับเขาครับน้ำกันเนี่ยเขาว่าผมมาส่งจะปลาแห้งพะน้องกับบุกินมิจารณ์โอ้ไม่เขาอยากกินเนื้อแสบๆน่อยอยากกินเนื้อแสบลูกสื้อมาให้มาฝากเลฮะ กินซีนกินไข่ได้อยู่บรือเปล่าร่างกายอาจจะได้หมูของก่อยากกินได้หมูหมูบ่กินเนาะอยากกินยัางเสียบเลยเอาไปถั่วลูกกิซื้อมาให้มาฝาดเลยไม่ย่างอะไรง่ายเสียบเนี่ยแะ่สียบไม่ยังล่ะเดีวเจ้าเสีบคว้ากันเสีบเออโอเคนี่เองมันอาจจะทำกับซุสยิ่ะกินมันก็ยู่นี่อ๋อโอ๋จะอยู่คนเดียวซำอยู่หลายคนเนาะณะเขาอยู่หลายคนเือนคนมุองมันสะอาดตัวแต่ไม่ถั่า ครับกูได้ยากเออมีข้อไกลเดียวไกลนําบ่เนี่ยไกลนั่นฮะคนลักเอาโอ้ยคนลักอือเคยเลี้ยงหักเสียตลอดมันบ่อ๋อในแม่ฝักชีวิตเพนพี่น้องโดยงานนํากันแล้วแล้วก็สิถามเพิ่นว่าเพิ่นอยาก กะแมนก็สบาดนน่องหละนเป็น,ปนคนอยู่ฝั่งบนมีนน้องมาอยู่ปีกับพ่มีปีกม่นนองอยู่คน,นเดียวตอนเดกันอยู่กับเก,ก,ก,อกือบจะเก่าทพิปน้องปิ่นถอยเนาะเมืองพะวันกสืสบทดลองเมืามามเงองพะวาคลิปเบื่อไหลงไปกันพีขันดอกคนผูจักที่ต่อไปทางเทีุกะวันเคคาานาะดูคนบ้านคนดูสารคาม อำเภอตำบลป่าลานอำเภอพยัคฆ์ปิ่นเดีย่ยมโอ้ตำบลป่าลานเนาะบ้านผู้บ้านลานบ้านเออตำบลป้าลานอำเภอพยัคฆ์ปิ่น้องลื่อเพื่อคนอ่าสมเจ้า,าเกาะซื้อจากตอนแรกเกาะซื้อนวดกันทร์นามสกุลฮะว่องวัดนามสกุลวงวาดพี่น้องโอเคแล้วพี่น้องเนาะขอบอกขอบใจไร้ไม่เถอาเว้ยแล้วลูกสิซือ้อ ของเครื่องสมของหวานม่าฝากแล้วไปแถาเ้อดูกระยูใก่ๆนี่แหละไกๆบาทยอ้นี่แหละไก่บาทเสิร์ฟโดมิน่นั่นแหละเลกาีเบิงไปแถาจากไฟฝ้าไม่อยู่ที่ไปเถไฟฝ้ายนี่แล้ะบอกนีแล้ว็กชายเนี่ยเสีบไม่กินเนื้เหาด้วยอาสาชูกระฝาญสู้เด้วยลอยลดยอยอยย นางนีกินเดแทใไมกินนะเดูคนกายูคนเดียวพี่น้องเลยดูพเดยนเสน็จนี่มมีผีพี่น้องอะกันยังดีมือเฮ็ดได้ฮ็ดได้ให้ด้ใหได้ใหดบได้แบบนังอยู่โอ้มนแมนมนเมื่อยกัเซร้าเนาะเออเคือเข่ขอบอขอบใจเลยทครั้เดิมอืโอเคเดี๋ยว คอยกับเนาะเอาเงินมปเท่าสื้ออะไนนให้นึงเนอเจ้านอยเจ้านอยไม่เท่าคอให้เขาตักไอ้ของกินมาให้มาลีอย่างนี้เลยเอาเงินมปเทากันอัไนน้อนาเนี่ยไ้จ็กโอ้โหทษแด้วพี่น้องน้อเงินพอวันกับเนี่ยให้จักแสนนึง๋อพอได้ขายอี ได้ซื้อกินได้นั่นแหละมัววันนี่วันกับเงินติดต่อกับวันนี่กับพอวางก็งกงกใช้ไม่เท้าก่อนซื้อกระตุมของหวานอ่จะน้อยไปเดี่ยงนักเยี่ยนนะครับสตักของกินของอยากไม่เพนอันเงินจำนวนหนึ่งเงินพวันเนี่ยครับเที่ยเงินพวันที่ไหลจากเอฟซีทีบัวขามโฆษณาพวันเนี่ยพวันกันสิมาทำบุญช่วยเล่นไม้เทาอ่าคือทุกๆคนนะ,ะ FC กับเอฟซีก็เป็นส่วนร่วม น้ำผัวันที่ว่าบบขามโฆษณาอะไรก็ไรเงินจากน้ำผัวันที่เก็บเงินเงินเดือนจากยูทูปผัววันผมว่าก็เก็บไปเป็นส่วนแรกส่วนหนึ่งม่าได้พัวันกระเป๋าพัวันเนี่กับผัววันก็ที่ว่าทำบุญแบบนี้แหละพี่น้องก็มีส่วนเนาะอาเม่ท่าแสนสิบพันโอ้ยจะห่างจะมีเงินจะร่ำจะรวยโอ้ยหายดีนีแห้งเห็นจะท่วมข่วมจะเล่นทุกไก่สบายใจ งนก็ให้ลังมาลังมาเขากรุงสาถุสาถุสมบูรณาแบเลยไเดก็ให้ก็ให้ขนยอยุเงินื้อทำไปเถาเลยกับพ่อแหละวเกือบสิเก่าสิบยดกลวไ่แถวแหงดิ้เลยเเดเลยเเจ้าจแล้วแล้วลูกสิว่าหาหยานมายามนมี้ด้วย โดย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 เดยวก็ยุ่งใกล้ๆนแหละปัญหาแข้งกีเดยอยู่ที่ไหนคนว่ามาจอบมาจอบมามบอกรเนี่ยปัญหาแข็งกีเดยอยู่คือจังไหนคนว่าอารมณ์ด Multi ีเลยสาวเนาะโอ้ยมีความสุขดีู่ดีบอกเขียดแต่ละมื๋มมากก็เขียดสะอาดสะอาดเนี่ยนี่โอเคพี่น้องคลิปดีกับขอเพียงทำเนียบพี่น้องเนาะเพราะว่าทิ่ไปโรงเรียนแล้ไปไปเบิ่งอันเพราะว่า ตัวไปหน่อยไม่งคุณยังไปตลาดบ้างก็จะขึ้นพาร์คบนก่อนไก่ก็โรงเรียนแหละขอขอบใจแลยที่บังจบคลิปพี่น้องมียังกระฝากบักขันมีพี่น้องเพคนคือพอวัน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 เลยติดต่อทางเฟซบุ๊กพอวันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปขอบใจเลยที่พวกจบคลิปพี่น้องฝากกอะไยก็แชร์ก็ติดตามสองวันทีเกียสสองน้องนับพอวันเม่หน่อยสองน้องนิวทีเกียสสองนัดทีเกียสต้องพี่น้องเนาะขอบใจหลายพี่น้องที่เบิ่งจบคลิป